Filler ฉีดแล้วจะเน่าไหมอะไรพอยิ้มอย่างเงี้ยก็คือขึ้นมาแบบ
ผลิตภัณฑ์ที่มันไม่ได้มาตรฐาน หมอกระเป๋าหมอเถื่อน อยากจะจิ้มตรงไหนก็จิ้มติดเชื้อหน้าเน่าใช่ไหมลูกอ่านี่คนไข้ไม่รู้แล้วก็แล้วก็หมอหลายๆคนก็ไม่รู้ด้วย
อันนี้คือคน
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับรายการทอทอทอ ทูทัสทอล์ค ขายของไม่เน้น ขายเป็นแต่ความรู้ หมอแตงโมนะคะ ดรแพทย์หญิงปัญญาดาสุชีวะนะคะ วันนี้เราก็พามาเจอกับน้องคนสวยของเรา น้องมิ้งนะคะ
สวัสดีค่ะมิงนะคะมิงเปชยานะคะสามารถติดตามดูผลงานได้นะคะที่ ไอ จี Minky ซี ที วาย ค่ะ
น้องมิ้งมีผลงานอะไรก่อนหน้านี้มาก่อนไหมคะ
ก็มีผลงานนะคะของกาตนานะคะสามารถไปย้อนดูได้เพราะหลายปีแล้วเหมือนกัน
<laughs> เล่นละครอ่าเล่นละครใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเป็นต่อด้วยค่ะใช่
อ๋อ อู้นะคะ
แล้วก็ตอนนี้ก็คือจะมีถ่ายแบบเสื้อผ้านะคะก็สามารถดูได้ใน
อ่า
ไอ จี เลย
ไหนน้องมิ้งมีปัญหาหน้าอะไรที่จะมาปรึกษาคุณหมอวันนี้
คือตอนนั้นหนูแบบเป็นคนที่ยิ้มแล้วแบบร่องน้ำหมากแบบเยอะมากเพราะ
ลองแก้มเปล่าลูกตรงนี้
<laughs> ร่องแก้มอะ
ลองแก้มอ่าลองแก้ม
ใช่ก็คือแบบพอยิ้มอย่างเงี้ยก็คือขึ้นมาแบบเป็นเส้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วถ้าไม่ยิ้มอ่ะน้องน้องมิ้งกังวลไหม
กังวลนิดนึงเพราะว่ามันแบบเหมือนเป็นแบบบุ๋มลงไปนิดนึงอะค่ะ
อ๋อแล้วเวลาแต่งหน้าตกร่องไหม
นิดนึงค่ะนิดนึงใช่
อ่าก็คือเป็นปัญหาของร่องแก้มที่ที่อยากจะ ปรับแก้ไขใช่ไหมคะทีเนี้ยวันเนี้ยจะมาฉีด Filler อ่ะมีความกังวลหรือกลัวอะไรไหมน้องมิ้ง
ไม่คุณหมอช่วงนี้คือกลัวมากเพราะว่าเห็นข่าวว่าแบบ Filler ฉีดเราจะเน่าไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ไหมเพราะว่าข่าวเยอะมากเลยเนาะ
ที่มันมีข่าวเยอะใช่ใช่ค่ะ
ตอนนี้คนไข้หลายคนก็กลัวนะกลัวการฉีด Filler นะจริงๆอ่ะปัจจัยของเรื่องของการที่เกิดฉีด Filler แล้วมีปัญหามันขึ้นกับ สามปัจจัย ปัจจัยแรกเลยอ่ะหลักๆเลยคือ product ผลิตภัณฑ์ที่มันไม่ได้มาตรฐานค่ะมันเป็นของปลอมมันอาจจะผสมซิลิโคนพาราฟินหรืออะไรก็ตามที่เออไม่สลายอ่ะ
อ่าค่ะ อ๋อ
ตัวเนี้ยมันจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาเวลาเราฉีดเข้าไปใช้ของปลอมของไม่ดีนั่นแหละ
ก็คือเหมือนตกค้างได้อะไรอย่างเงี้ยด้วยใช่ไหม
ถูกต้องตกค้างมีปัญหาแล้วก็เกิดพังผืดได้ถ้าเป็นของปลอมนะอ่าซึ่ง
อืมค่ะ
Filler ของแท้มันควรจะเป็นสาร hyaluronic acid ล้วน
อ๋อ
อ่าประมาณนี้หนึ่งนะคะสองคือคนฉีดส่วนใหญ่ที่เป็นขาวๆกันอะคนฉีดคือ
ค่ะ
หมอกระเป๋าหมอเถื่อนหรือว่าหมออาจจะคือไม่ใช่แพทย์ที่ผู้เชี่ยวชาญในในเรื่องของการที่ทำมานานแล้วอะไรแบบนี้ทำให้การฉีดเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยปลอดภัย
อืม ค่ะ ค่ะ
คือจิ้มไปอยากจะจิ้มตรงไหนก็จิ้มเนี่ยคือปัญหาหลักที่ทำให้เกิดเป็นข่าวกันขึ้นมาเนาะแล้วข้อสุดท้ายเนี่ยที่ทำให้มีปัญหาตามมาคือพวกการติดเชื้อ หน้าเน่าใช่ไหมลูกพวกเนี้ยคือหลังจากที่คนไข้ฉีดเสร็จแล้วหรือแม้แต่ตอนช่วงกระบวนการฉีดเนี่ยไม่มีความสะอาดเพียงพอ
อืม ค่ะ
นะคะ ปกติการฉีดทุกอย่างบนหน้าเนี่ยเราจะต้องทำความสะอาดแบบ
อ๋อเราต้องคลีนหน้าก่อนด้วย
คลีนหน้าให้ดีที่สุด
ค่ะ
ไม่ให้มีเชื้อแบคทีเรีย แล้วคนไข้กลับไปก็ควรจะดูแลหน้าให้ดีที่สุดด้วย
ค่ะ
ไม่ให้ไม่ไปแต่งหน้าทับ ไม่ให้ไปกินอะไรที่มันอาจจะมีแบคทีเรีย
อืม
เพื่อแบคทีเรียจะได้ไม่ไปเข้าไปในตัว Filler ถ้าเกิดคนไข้ดูแลตัวเองได้หลังฉีดด้วยเนี่ย มันก็ทำให้ปัญหาพวกนี้แทบจะไม่มีเลย แล้วก็อีกส่วนสำคัญหนึ่งที่เมื่อกี้เราพูดกันไปถึงเรื่องของความสะอาด ปกติเครื่องมือทุกอย่างทางการแพทย์เนี่ย เราจะต้องใส่เครื่องที่เราเรียกว่าเครื่อง autoclave เออ หนูอาจจะไม่รู้มันจะเป็นตู้ใหญ่ๆ แล้วเราจะอบผ่านความร้อน คือฆ่าเชื้อโรคทุกอย่างให้สะอาดเลย
อ๋อ
คือเครื่อง autoclave เนี่ยค่อนข้างแพง <laughs> แล้วก็แต่ว่าจะอยู่ในโรงพยาบาล
อ๋อ
เอาไว้สำหรับฆ่าเชื้อโรคเครื่องมือสำหรับการผ่าตัด
โห
อ่า ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นคลินิกทั่วไป อันนี้หมอไม่แน่ใจ แต่ว่าโดยทั่วไปอาจจะไม่ได้มี
ค่ะ
กันทุกคลินิกที่เราก็จะมีเพื่อแบบทำความสะอาดอุปกรณ์ทุกอย่าง ตัวคีม ตัวกรรไกร ตัวทุกอย่างที่ที่เราจะต้องใช้สำหรับหน้าคนไข้อะค่ะ
อ๋อ
ก็จะต้องสะอาดที่สุด หรือแม้แต่ไอกระปุกที่ใส่แอลกอฮอล์นะคะ
ค่ะ
อันเนี้ยเราจะไม่ทิ้งกันข้ามวันข้ามคืนหรือเป็นสัปดาห์ เพราะว่าแม้แต่แอลกอฮอล์ที่อยู่อย่างเงี้ย มันมีเชื้อโรคบางตัวที่มันเติบโตได้ในแอลกอฮอล์
โอ้ย
อ่านี่คนไข้ไม่รู้แล้วก็แล้วก็หมอหลายๆคนก็ไม่รู้ด้วยนะคะ
อันนี้เพิ่งเคยรู้เลยนะคะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องเปลี่ยนทุกวัน หลายๆอย่างในส่วนเนี่ยทั้งเครื่องมือเอ่ยทั้งตัวผลิตภัณฑ์เอ่ยการเก็บผลิตภัณฑ์ แล้วก็ตัวที่นำมาเช็ดกับหน้าคนไข้ทุกอย่างจะต้องสะอาดเสมอ อืม
อุ่นใจค่ะคุณหมอ
เออนะคะ
คุณหมอแล้วมันแบบมีข่าวเกี่ยวกับ Filler เนี่ยสามารถอุดตันเส้นเลือดได้ค่ะ
อ่าใช่จริงๆแล้วอ่ะเอ่อไม่ว่าจะฉีดอะไรนอก Filler หรือว่าตัวสารฉีดอื่นๆที่ปัจจุบันมันมีเข้ามานะคะมันก็สามารถอุดตันเส้นเลือดได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งที่เราใช้ Filler ฉีดคือว่า Filler เนี่ยมันมียาสลายเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราฉีดกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแล้วเราสามารถที่จะ
อ๋อ
detect ได้ทันท่วงทีว่ามันเข้าเส้นเลือดแล้วนะเราฉีดสลายปุ๊บเนี่ย ปัญหาจะแทบไม่เกิดเลย
อืม
อ่าแต่ ที่คนมีปัญหากันอาจจะเพราะหนึ่งพอเข้าเส้นเลือดแล้วแพทย์อาจจะไม่รู้ว่าอันเนี้ยคือเข้าเส้นเลือดแล้วปล่อยคนไข้กลับบ้านหรืออะไรก็ตามแต่การรักษาเนี่ยค่อนข้าง
ค่ะ
delay ทำให้เกิดปัญหา เพราะฉะนั้นการ
ค่ะ
การเลือกใช้ผลิตภัณฑ์การเลือกแพทย์เนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญและเทคนิคการฉีดที่
ก็คือถ้าเกิดว่า
ปลอดภัย
Filler เราแท้เนี่ยเราไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าเราสามารถฉีดสลายได้
ฉีดสลายได้แต่ก็ต้องต้องให้หมอต้องดูให้เป็นด้วยนะว่าเนี่ยคือเกิดปัญหาแล้วนะคะแล้วเทคนิคการฉีดที่ปลอดภัยมากที่สุด
อ่าค่ะ
ไม่มีอะไรในการฉีดหน้าเนี่ยที่ ไม่มีความเสี่ยงเลยนะคะ ทุกอย่างมีความเสี่ยงหมดเนาะแต่เราจะทำยังไงให้ความเสี่ยงเนี่ยมันน้อยที่สุดน่ะ
ค่ะ
อ่านะคะ เดี๋ยวหมอจะให้น้องมิงดูนะอ่ะเดี๋ยวน้องมิงลองลองส่องหน้าตัวเอง เดี๋ยวหมออธิบายให้ฟังจริงๆเนี่ยตำแหน่งของการฉีด ร่องแก้มเนี่ยก็เป็นจุดที่ค่อนข้างเสี่ยง นะ เพราะว่าเส้นเลือดที่มันมาเลี้ยงที่สำคัญเนี่ยค่ะ มันจะอยู่ตรงนี้นะคะ มันมันจะไล่ขึ้นมาตั้งแต่ตรงนี้
อ๋อ
อันนี้เขาเรียกว่า facial artery เป็นเส้นเลือดที่เลี้ยงใบหน้า แล้วมันก็จะไล่มาตามแนวร่องแก้มตรงนี้นะคะ เสร็จปุ๊บ มันก็จะแตกแขนงลงมาเป็นด้านล่างตรงนี้หนึ่งเส้น แล้วก็เส้นบนขึ้นไปหนึ่งเส้นไปเลี้ยงจมูก พอไปเลี้ยงจมูกก็ยาวไล่ยาวขึ้นมาเลย ขึ้นไปอันนี้เข้าเลี้ยงดวงตาได้เลย อันนี้เป็นจุดเส้นเลือดที่ที่หมอทุกคนที่ที่ทำการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยจะต้องรู้ ดังนั้นเราตำแหน่งที่เราจะเลี่ยงไม่ให้มันเข้าเส้นเลือดได้มากที่สุดคืออะไร เมื่อกี้หมอพูดแล้วใช่ไหมว่าเส้นเลือดมันแตกลงมาตรงนี้เนาะ เราจะวางฟิลเลอร์เนี่ยอยู่ในระหว่าง ระหว่าง ที่ไอ้ตรงตำแหน่งที่เส้นเลือดแตกออกมา เราจะต้องวางฟิลเลอร์เนี่ยไม่ให้มันไปโดนตัวเส้นเลือดอะค่ะนะคะ ตรงนี้จะต้องใช้เทคนิคที่ค่อนข้างที่จะ ระมัดระวังเป็นพิเศษ อืมเดี๋ยวตอนที่เราฉีดเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้เข็มทู่ เข็มทู่ที่ฉีดร่องแก้มอ่ะมันก็จะมีความเสี่ยงที่ต่ำกว่าการใช้เข็มแหลม เพราะว่าเข็มทู่เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะผ่านตัวเส้นเลือดไปโดยที่ไม่ไปเข้าเส้นเลือด
โหอันนี้แบบไม่เคยรู้มาก่อนเลยคุณหมอไม่ว่าจะแบบเส้นเลือดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้แหละคือความแตกต่างระหว่างหมอที่ไม่เชี่ยวชาญกับหมอที่ทราบว่าควรจะฉีดตรงไหนควรจะวางฟิลเลอร์ตรงไหนแล้วควรจะใช้เข็มอะไรไม่ใช่อยู่ดีจิ้มไปเลยอย่างเงี้ยมันไม่ได้ใช่ไหมคะนะถ้าจิ้มไปเลยเนี่ยมันก็มีโอกาสเข้าเส้นเลือดสูงอันเนี้ยก็จะมีปัญหาอ่า
กลับไปเงี้ยเราควรแบบดูแลยังไงทานน้ำเยอะๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
เออจริงๆแล้วอ่ะเอ่อการดูแลหลักๆเลยอ่ะหลังฉีดฟิลเลอร์อ่ะคือการดูแลความสะอาดเป็นหลักเลยอย่างโซนที่ที่เราฉีดฟิลเลอร์ไปแล้วอะนะคะหนูไม่ควรจะไปแต่งหน้าหรือว่าทาสกินแคร์ทับ สักประมาณหมอพูดไปเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังฉีด
ค่ะ อ่ายี่สิบสี่ชั่วโมง
ในโซนเนี้ยเพราะว่ามันมีรูเปิดเข็มอยู่
ค่ะ
ซึ่งเชื้อโรคมันเข้าไปได้เสมอแม้ว่าจะสกินแคร์ที่อยู่ในขวดเราแล้วควักจากกระปุกเนี่ยมันมีเชื้อโรคอยู่ตรงครีมเราก็ไม่เราก็อย่าพึ่งอ่าแล้วรูปิดเข็มมันก็จะปิดคือให้มาให้เวลามันสักยี่สิบสี่ชั่วโมงโซนตรงเนี้ยค่ะก็คือล้างหน้าได้ปกตินะแต่ว่าอย่าเพิ่งไปทาหรือแต่งเครื่องสำอางทับ
ยังไม่ต้องทาครีมยังไม่ต้องบำรุง
ใช่ใช่ แล้วก็เรื่องของการดื่มน้ำก็ดื่มปกติอะดื่มเท่าเดิมไม่ต้อง
อ๋อ
force ตัวเองให้ดื่มมาก
แบบต้องเยอะขนาดนั้นคือ
เออมันมันอาจจะเป็นความเข้าใจผิดของหลายๆคนว่า
ใช่คือแบบหนูอะเข้าใจแบบนั้นว่าเฮ้ยกลับไปต้องดื่มน้ำเยอะๆนะ
ให้ฟิลเลอร์ฟูขึ้นมาอีกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
คือจริงๆแล้วอะจะทำแบบนั้นก็ได้แต่ว่าโดยทั่วไปหมอคิดว่าเราเติมฟิลเลอร์เนี่ยเราจะเห็นผลลัพธ์ทันทีหลังเติมเสร็จเลย
อ๋อค่ะ
นะคะ อันนี้คือคือทรงที่ที่สวยงาม การดื่มน้ำในระดับหนึ่งมันก็อาจจะฟูขึ้นนิดนึง แต่มันจะไม่ได้เยอะขนาดนั้น เราไม่จำเป็นต้องไป force การดื่มน้ำ
ดูแค่เรื่องแบบความสะอาด
ดูเรื่องความสะอาดเป็นสิ่งสำคัญ
ค่ะ
ส้มตำปลาร้ายำแซบอะไรอ่ะ พวกแบบ
อันนี้ที่คุณหมอพูดมาคือของโปรดหนูหมดเลยนะคะ
กุ้ง <laughs> ปูดองกุ้งแช่น้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยที่มันอาจจะมีเชื้อโรคแบคทีเรียลูกอาจจะต้องงดไปก่อนสักแบบอาทิตย์หนึ่งให้คุณหมอ
ค่ะ
เพราะว่าพวกนี้มันมีเชื้อโรคไงพอเรากินเข้าไปมันอาจจะเข้าไปในผิวได้อืมนะคะ
ได้ค่ะ อ๋อได้ ตอนนี้คือเราก็ได้ความรู้เรื่องฟิลเลอร์มาแล้วคุณหมอแต่ทีเนี้ยเราจะแบบความรู้ที่เกี่ยวกับการเลือกเลือกคุณหมอที่จะฉีดฟิลเลอร์ให้เราอย่างเงี้ยเราต้องเลือกแบบไหนดีคะ
เราต้องเลือกแบบไหนจริงๆเราคือหลักการเนี่ยนะ หลักๆเลยเข้าไปที่แพทยสภา มันจะมีเว็บแพทยสภาเราต้องเช็คก่อนว่าเขาเป็นหมอหรือเปล่าอันนี้สำคัญที่สุดถ้าไม่ใช่หมอปุ๊บก็คือ
อ่าค่ะ
stop bye bye ลาก่อนนะคะลาก่อยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นหมอเนี่ยอ่ะ
ค่ะ
step ถัดไปที่เราควรจะต้องดูก็คือว่า มีการผ่านการ train ในเรื่องของการฉีดหรืออะไรต่างๆเนี่ยด้านความงามมามากน้อยแค่ไหนนะคะบางทีเนี่ยหมอต้องพูดอย่างนี้ว่า
อ๋อ
บางทีเนี่ย train สามวันก็มี
อ๋อ
train สามวันก็มี train หนึ่งวันก็มีนะคะเพราะฉะนั้นหลักการเอาแล้วคนไข้จะรู้ได้ยังไง
โอ้ย ค่ะ
จริงๆแล้วถ้าคนไข้เข้ามาพูดคุยกับหมอเนี่ยนะแล้วคนไข้ถามคำถามอะไรต่างๆแบบที่หนูถามหมออะ
ค่ะ
แล้วถ้าเขาตอบไม่ค่อยได้อะหนูต้องสงสัยแล้วนะ
อ่าแต่หนูถามหมอแตงเยอะมาก
เออคือหนูต้องสงสัยแล้วนะเขาต้องอธิบายได้สิเส้นเลือดเป็นยังไงฟิลเลอร์มันต่างกับไอตัวฉีดตัวอื่นยังไงแล้วกลไกมันคืออะไรแล้วอย่างที่หมอพูดไปเนี่ยละเอียดมากไหม
ค่ะ ใช่เพราะว่าหนูอะงงเลยเรื่องเส้นเลือดคือแบบหนูก็เพิ่งรู้วันนี้นะคะที่หมออธิบาย
ถ้าเกิดว่าหมอเขาตอบเราไม่ได้ในทุกคำถามที่เราสงสัยอะเราต้องเอะละ
ค่ะ อ่าค่ะ
อืมใช่ไหมคะหรือแม้แต่กรณีอย่างอ่ะหนูอาจจะถามเรื่องอื่นก็ได้ที่ที่เกี่ยวกับผิวหน้าผิวหนังอะนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเขาตอบให้เราไม่ได้เราก็อาจจะต้องรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันเกิดปัญหาเขาอาจจะแก้ให้เราไม่ได้อันเนี้ยอันนี้คือสิ่งสำคัญที่เราจะต้องเช็ค
แปลกๆแหละ ค่ะ
ให้ให้ได้คือคนไข้เองอาจจะต้อง detect ให้ได้ด้วยว่าเพราะตอนนี้หมอเยอะมากเหลือเกิน่ใช่ไหมคะทุกคนไป
ใช
train มาหนึ่งวันสามวันอะไรก็มีต่างๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะคะจึงจำเป็นที่จะต้องดูว่าคุณหมอท่านนั้นอ่ะเขามีความรู้เชิงลึกแล้วก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาถ้ามันเกิดปัญหาขึ้นมาจริงๆได้หรือไม่อืมอันนี้คือสิ่งสำคัญนะไม่ใช่ฉีดเก่งอย่างเดียวแต่แก้ปัญหาไม่ได้นี่ก็ไม่ไม่ควร
ค่ะ ใช่โห
อืม
น่ากลัวเหมือนกันคุณหมอเพราะแบบเจอบางคนเขา train แบบไม่กี่วันอย่างเงี้ยก็แอบกลัวนะคุณหมอ
ใช่หมอเรียนสองปีอ่ะเออใช่ไหมคะแล้วก็อะไรก็ตามเนี่ยไอ้พวกเทรนด์อะไรเงี้ยพวกเนี้ยก็คือจะต้องมีการอัปเดตความรู้ตลอดเวลาอยู่แล้วอืมนะคะแล้วก็โดยเฉพาะด้านของการที่แก้ไขปัญหาหลังฉีดเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากที่สุดต้องรู้ฉีดสวยไม่ว่าแต่ถ้ามีปัญหาต้องแก้เป็น
ค่ะ อืม อืมใช่
อ่าอันเนี้ยสำคัญมากที่สุดเลยอืม แล้วก็ในหลาย ๆ เรื่องเนี่ยที่หมอเห็นเนาะเน้นว่าเราควรที่จะปรึกษาหมอโดยตรงโดยที่อาจจะไม่ผ่านเซลล์
เพราะว่าแบบปกติอะเวลาเราไปเงี้ยคือเราจะยังไม่ได้คุยกับคุณหมอไงคะใช่เราก็จะแบบเหมือนคุยผ่านเซลล์ว่าเราอยากทำอันนี้อันนี้อย่างเงี้ยเราก็จะได้ความรู้แต่กับกับเซลล์คือเรายังไม่ถึงตัวคุณหมอเลยอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่
ใช่
ก็เพราะว่าเซลล์เขาก็จะไม่ได้เรียนหมอมาเนาะอ่าแล้วบางทีเขาก็จะแบบเอ้ยตรงนั้นสิตรงนี้สิไอ้ฟิลเลอร์เอาไปสิยี่สิบซีซีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆมันอาจจะเกินความจำเป็นแล้วก็ประเมินหน้าไม่เป็น
ใช่ อ่าใช่ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้ว่า คนเนี้ยควรจะต้องทำอะไร
ค่ะ
ทำให้เอ่อคนไข้ก็จะเกิดความงงแล้วก็ไปหลงเชื่อเซลล์เพราะเซลล์พูดเก่งกว่าหมอ <laughs> ดังนั้นเนี่ยจริงๆอ่ะเราอ่ะควรจะปรึกษาหมอ
ใช่ ค่ะ
เป็นหลักมากที่สุดแล้วก็ถ้าเราพอมีความรู้หลักๆพื้นฐานไว้ได้อย่างเช่นว่า เฮ้ยในแต่ละตำแหน่งเราควรจะฉีดฟิลเลอร์สักกี่ซีซีเชียวนะถ้าถ้าเขาขายมากกว่านั้นก็เราจะเริ่มเอะแล้วนะอะไรแบบเนี้ย
อ่า
หรือว่าวิธีการเช็คกล่องฟิลเลอร์ของแท้วิธีการเช็คกล่องโบ ว่าของแท้อะไรต่างๆเนี่ยคลินิกต้องมีความโจ่งแจ้งอะ
อ๋อเพราะปกติอะเคยเคยเจอแบบว่าเป็นถาดมาแล้วอะคุณหมอ
สอนให้หนูได้อะ อ่ะไม่ได้อันนั้นก็จะน่ากลัวอันนั้นก็จะน่ากลัวเพราะเป็นฐานมาแล้วอันนี้ก็จะไม่รู้
ค่ะ
นะแต่ว่า ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะแบบคือมันมันไม่ได้ยากอะไรเลยการโชว์ให้คนไข้ดูหนูหนู
ใช่ใช่ใช่อ่า
get ไหมลูกแบบว่าเออแบบเอ้าก็หยิบมาอันเนี้ยอธิบายให้คนไข้ฟังเช็คอย่างนี้นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้ามันต้องมันต้องโชว์ได้ถ้ามันโชว์ไม่ได้นี้เราต้องเอะละจริงๆเออ ง่ายๆแค่นี้เลยแล้วก็กล่องเนี่ย คนไข้หนึ่งนะเอากลับบ้านหรือว่าแม้แต่ถ่ายรูปเอาไว้ว่าเราเคยฉีดอะไรไว้เราสร้างเป็นอัลบั้มเลยอันนี้คือฟิลเลอร์ยี่ห้อที่หนูเคยฉีดค่ะอันนี้คือโบท็อกที่หนูเคยฉีดค่ะสร้างเป็นอัลบั้มไว้เลยหนูฉีดอะไรเมื่อไหร่ใส่วันที่ไว้ให้เสร็จสรรพอย่างเงี้ยเพราะคนไข้หลายคนก็เดี๋ยวนี้เด็กปัจจุบันก็จะ
ค่ะ อ๋อ เหมือนเขาจำไม่ได้ว่าเขาแบบฉีดอะไรมาใช่ไหมคุณหมอ
จำไม่ได้ ทำหลายอย่างเนอะนู่นนี่นั่นมีหลายตัวมีหลายอะไรก็จะจำไม่ค่อยได้ก็ต้องถ่ายรูปใส่เก็บเป็นอัลบั้มไว้เลยใส่วันที่ไว้ด้วยว่าฉีดไปเมื่อไหร่หรือเอากล่องกลับบ้านเนี่ยสำคัญ
เหมือนแบบถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเงี้ยเราก็จะรู้ว่าอ้าวเราฉีดตัวนี้ไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องอันนี้มันเป็นการ protect ตัวเองในแง่ของคนไข้อะเราก็ต้อง protect ตัวเองด้วยอ่านะคะ
คุณหมองั้นวันนี้หนูขอถามเป็นความรู้ว่าหน้าหนูตอนเนี้ยต้องต้องฉีดประมาณเท่าไหร่คะฉีดตรงไหนบ้างที่แบบควรจะเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยหนูนะต้องใช้หน้าออกกล้องนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
คนที่ใช้หน้าออกกล้องนะคะสำคัญที่สุดเลยอย่าเติมเกิน อย่าเติมเยอะ อย่าเติมเต็ม คือปกติเราดูกันอย่างเงี้ยน้องน้องมิงหน้าเล็กมาก หน้าแบบเท่าฝ่ามือคุณหมอ ซึ่งเออเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยเติมได้อีกเยอะเลย แต่ว่าหน้าน้องมิงถ้าไปออกกล้องถ้ามันใหญ่กว่านี้มันจะใหญ่ไปแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องเติมให้ minimalist ที่สุดสำหรับคนที่จะต้องใช้หน้าออกกล้อง อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะไม่ให้โป๊ะ
ค่ะ
อ่ะอย่างเช่นน้องมิงมีปัญหาร่องแก้มใช่ไหมลูก
ใช่ใช่
เออจริงๆน้องมิงเนี่ยเติมข้างละครึ่งซีซีก็พอละ สองข้างก็คือหนึ่งซีซี
อ๋อโอเค
เนี่ยหนึ่งซีซีเองนะเห็นไหมสำหรับร่องแก้ม
เพราะว่าปกติอะเคยเห็นเขาขายแบบสองซีซีขึ้นไปเลยเงี้ยคุณหมอก็เลยแบบ
ก็ไม่รู้จะไปอัดตรงไหน <laughs> แล้วแล้วแล้วถ้ามิงฉีดเยอะอะแล้วมิงไปถ่ายหนังถ่ายละครหรือโฆษณาต่างๆแล้วมิงยิ้มไม่สุดหรือมันมันดูมันดูหลอกอะลูก
ใช่
มันก็จะรู้ไงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคือหน้ามิงต้องธรรมชาติที่สุดใช้ฟิลเลอร์ให้น้อย ร่องแก้มของมิงเนี่ยหมอจะเติมแค่ข้างละครึ่ง
ค่ะ
แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่หมอสังเกตนะคะ ก็คืออาจจะเป็นในส่วนของ part อ่าตรงเนี้ยขมับ ขมับที่มันต่อกับตรงโหนกแก้มแล้วก็แก้ม แก้มตอบนะคะ ตรงนี้อาจจะมีการเริ่มหายไปละ คือเป็นคนผอมไง เป็นคนผอมขมับก็ตอบ
ค่ะ
เอ่อแก้มก็ตอบ ตรงนี้จุดเนี้ยเราอาจจะช่วยน้องมิงได้โดยการเติมให้นิดหน่อย
อืม
แต่ไม่ต้องเยอะ คือกระจายยาไปนะคะ อย่างมิงหมอจะเติมแค่ซีซีเดียว
โอเคค่ะ
<laughs> เห็นไหมหมอใช้แค่สองซีซีเอง เดี๋ยวเรารอดูกันว่าสองซีซีหน้าน้องมิงจะเป็นยังไงละกัน อ่ะ แล้วก่อนจากกันน้องมิงไหนลองแบบว่าฝากผลงานหรือว่าอยากจะพูดอะไร
ก็ฝากทุกคนนะคะไปกดติดตามนะคะใน ไอ จี Minky ซี ที วาย นะคะแล้วก็ฝากไปเที่ยวชลบุรีกันเยอะๆเพราะว่ามิงเป็นมิตรทูตชลบุรีด้วย
อ๋อเหรอไหนอ่ะเออเขาเรียกว่าอะไรนะคำขวัญชลบุรีคืออะไรคะ
ใช่ค่ะ
<laughs>
ทะเลงามข้าวหลามอร่อยอ้อยหวานจักสานดีประเพณีวิ่งควายค่ะ
โอ้ยดีมากเลยแล้วก็ตอนนี้มีวิ่งควายอยู่หรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ตอนนี้มีมีงานประเพณีวิ่งควายอยู่นะคะไปเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
อ่าเราจะไปวิ่งกัน อ่าได้เลย <laughs> เดี๋ยวเราก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับรายการ episode นี้นะคะ ก็ด้วยความห่วงใยนะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของทำอะไรกับหน้าของเราเนี่ยเราก็ต้องเช็คให้ดีทุกคนใช้ของที่ดีคนที่ทำก็ต้องมีความเชี่ยวชาญ แล้วก็รู้วิธีการแก้ไขเนี่ยเป็นจุดสำคัญที่สุดเลยที่เด็กๆทุกคนน้องๆทุกคนที่สมัยนี้ฉีดหน้ากันเยอะเนี่ยต้องดูให้ดีๆนะคะ โอเค วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย